คำกล่าวปฏิญาณตนนะครับ วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประเทศไทยได้มุ่งมั่นในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดมาอย่างต่อเนื่อง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ รวมทั้งเพื่อแสดงเจตนารมณ์และพลังความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ภายใต้กรอบแนวคิดของการรวมพลัง เพื่อให้พ้นจากภัยยาเสพติดอย่างยั่งยืน เพื่อไปสู่จุดหมาย สังคมไทยปลอดภัยจากยาเสพติดในโอกาสนี้ ข้าพเจ้า นายบรรพต กาญจนศรีมา ผู้อำนวยการโรงเรียนเนรมิตศึกษา เป็นผู้แทนของนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนเนรมิตศึกษา ขอประกาศเจตนารมณ์ในการต่อต้านยาเสพติด และขอปฏิญาณว่า ข้าพเจ้า อากาศตามครับข้าพเจ้า ขอจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ประพฤติตนเป็นคนดี ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิด ไม่เสพ ไม่ผลิต ไม่ค้า หรือให้การสนับสนุน ขอร่วมเป็นพลัง ในการต่อต้านยาเสพติด เฝ้าระวังยาเสพติด ในครอบครัว ชุมชน และสังคม จะร่วมทำความดี เสียสละ ทุ่มเทกำลังกาย กำลังใจ และสติปัญญา อย่างสุดกำลัง เพื่อประโยชน์ของแผ่นดิน ร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อสังคม และประเทศชาติ ปลอดภัยจากยาเสพติด อย่างยั่งยืน ครับ ก็เป็นคำปฏิญาณของพวกเรานะครับ ที่จะทำให้สังคมไทยนะครับ ปลอดภัยจากยาเสพติดนะครับ ก็หวังว่านักเรียนทุกคนนะครับ จะปลอดภัยจากยาเสพติดทุกคนแหละนะครับ ก็รู้ว่ามันไม่ดีนะครับ ก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวมันนะครับ แล้วก็อะไรนะ ก็อย่าไปยุ่งกับมันด้วยแหละยาเสพติดไม่ดีอยู่แล้วนะครับ ก็คุณครูเองนะครับ ก็ขอพบปะนักเรียนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ